ใหม่มากสำหรับอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย
ใช่ก็มีเราทำอยู่คนเดียวนี่แหละพี่ว่าสำหรับพี่มันไม่ใช่แค่การขายบ้าน
อืม
มันคือการพ่วงการจัดการเรื่องสินเชื่อเข้าไปด้วย แต่อันนี้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยความยากของเรื่องนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่การทำ Product นี้ให้เรา ความยากของเรื่องนี้ในแง่ธุรกิจนะนะต้องอยู่ที่เราเนี่ยต้องจัดการ Capital Budgeting ของบริษัท การที่คอนโดปล่อยเช่าและผ่อนตรง Developer เนี่ยมีอยู่เรื่อยๆ แต่พี่คิดว่า Developer เวลาห้องเหลือเยอะๆบางทีก็จะรู้สึกว่างั้นก็ผ่อนตรงเขาก็ได้
อ่า ครับ
แต่พี่ไม่ได้ไม่ได้ทำแบบ แก้ปัญหาทีละจุดนะ พี่ทำเป็นเป็น
อืม
paradigm เลยอะที่มีสถาบันการเงิน list ขึ้นกับแบงก์ชาติสถาบันการเงินอันนี้เช็คเครดิตบูโรได้ตรงพี่มี
ครับ
credit advice พี่มีทีมติดต่อทุกสามเดือน แทนที่เราจะหนีตลาดนี้นะ พี่คิดใหม่ว่า พี่แก้ปัญหาตลาดนี้ได้ไหมดีกว่า พี่ก็เลยเจอคำว่า rent to own rent to own คือเช่าเพื่อที่จะซื้อสำหรับพี่มันไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาให้ตัวเองนะพี่ว่าอันนี้คือการ
อือฮึ
การแก้ปัญหาของสิ่งที่เราเจอในสังคมไทยดีกว่า
คุณผู้ชมครับ On the Rise อี พี นี้นะครับผมจะพามาพูดคุยกับผู้บริหารของบริษัท SENA Development จำกัดมหาชน เกี่ยวกับแนวคิดในการทำอสังหาริมทรัพย์ภายใต้ปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติอย่างแผ่นดินไหว เรื่องของความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการรับมือกับพฤติกรรมของผู้พักอาศัยที่เปลี่ยนแปลงไปภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจแบบในปัจจุบันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ ก่อนอื่นผมขอให้พี่ยุ้ยเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังถึง GeoFit หน่อยนะครับบ้านที่ประสานความสะดวกสบาย
ค่ะ
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ความปลอดภัยเออมันคืออะไรครับ
จริงๆคำว่า GeoFit คำที่เราเอามาจากฮันคิวฮันชิน
อือฮึ
ฮันคิวฮันชินนี่เป็น partner หลักของบริษัท SENA นะคะคือเราทำโครงการด้วยกันเยอะ เราก็ทำงานร่วมกันเนี่ยตั้งแต่โครงการที่หนึ่งเนี่ยพี่ว่าสักประมาณเก้าปีที่แล้วนะคะแล้วเขามีโครงการที่ญี่ปุ่นของเขาเนี่ยชื่อ
อืม
GO
โอเค
อ่าซึ่งเป็นที่มาของ GeoFit ที่น้องกายพูดถึงเนี่ยนะคะ
ครับ
นอกจากเราแบบลงทุนร่วมกันในแง่ของเงินแล้วเนี่ยเราก็อยากได้โน้ตฮาวจากเขาใช่ไหมคะพี่ก็เลยบินไปศึกษาที่ญี่ปุ่นว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างที่เขาศึกษาอยากเรียนอยากเรียนรู้จังเลยว่าเขาพัฒนาที่อยู่อาศัยแบบไหน
อืม ครับ
ซึ่งคำว่า GeoFit ของเขาเนี่ยให้แยกแขนงออกมาข้างในนะนะมันก็จะมี GeoFit ในแง่ของการพัฒนาที่อยู่อาศัยในแง่ของการทำให้ฟังก์ชันอยู่สบาย
โอเค
นะคะอันที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับพวกรักโลกนะคะดูแลสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีอีกแขนงหนึ่งซึ่งจริงๆแขนงที่เราไม่ค่อยได้สนใจในอดีตนะแต่เป็นแขนงที่เราวันนี้สนใจมากๆคือแขนงของคำว่าป้องกันภัยพิบัติ
อือฮึ อา
นะคะมันก็จะมีใหญ่ๆประมาณสามแขนงอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งก็เราก็เรียนรู้ว่า GeoFit ของเขาที่ญี่ปุ่นทำอะไรบ้างแล้วก็เอามาใช้ปรับใช้ในเมืองไทย ค่ะ
คือคือมันครอบคลุมกับการอยู่อาศัยของของของคนคนหนึ่งนะฮะบางทีอย่างที่เมื่อกี้พี่ยุ้ยบอกเนี่ยเรื่องภัยพิบัติอย่างเงี้ยแต่ภัยพิบัติในความตระหนักรู้ของคนไทยอาจจะไม่ได้ครอบคลุมไปถึงทุกภัยพิบัติไง
ใช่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  ค่ะ ค่ะ
แต่ผมคิดว่าในปีในปีนี้เนี่ยคนตระหนักรู้มากขึ้นและอาจจะเป็นปัจจัยหลักในการเอามาคำนึงถึงการซื้ออสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ค่ะ แต่คราวนี้เนื่องจากเวลาเกิดแผ่นดินไหวเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่พี่มาถามตัวเองนะกายนะเราคิดมันคล้ายๆว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นแล้วแล้วจะเกิดอีกไหมอันนี้สำคัญกับพี่มากนะ
ครับ
ถ้าเราคิดว่ามันไม่เกิดแล้วเนี่ยไม่เกิดอีกแล้วพี่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง address ความคิดนี้เนี่ยมาใส่เอาไว้ในการพัฒนาอะไรถูกไหมถ้ามันเกิดได้อีกเราก็ต้องพัฒนาที่อยู่อาศัยเนี่ยให้โอบอุ้มภัยพิบัติด้านนี้ถูกปะอ่าคือจริงๆสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้มากๆจากการที่เราเป็นคนที่โฟกัสเรื่องเกี่ยวกับการรักโลกพวก
อือฮึ ครับ อือฮึ
sustainability เนี่ยคือว่า เรานี่อยู่ในโลกที่ร้อนไปแล้วเรียบร้อย
ครับ
นะกายนะพี่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าน้ำท่วมฉับพลัน
อือฮึ
หรือ even แผ่นดินไหวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราคาดคะเนไม่ได้ว่าจะเกิดหรือเปล่า
อืม
ดังนั้นเราควรจะคิดว่ามันอาจจะเกิดใช่ไหมคะเวลาเราคิดว่าอาจจะเกิดปุ๊บมันก็เลยเป็นที่มาของการที่เราอะเร่งเลยพี่ก็เร่งศึกษาคำว่า GeoPlus Mamoru เลยทันทีว่าจริงๆเนี่ยมันมีอะไรได้บ้างนะคะก็เลยรีบเอาด้านของ
ครับ
Mamoru เนี่ยป้องกันภัยพิบัติเนี่ยเอามาปรับใช้กับโครงการของ SENA ในปัจจุบันค่ะ
อืมคือต้องเอามา apply มาปรับใช้กับในทุกส่วนในทุก sector ของของ SENA เลยถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียม
ใช่ใช่ ใช่ใช่เป็นบ้าน
เป็นเป็นบ้านเดี่ยวอะไร ก็ตาม
as long as เป็นที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะ
ครับ ทีนี้อยากให้พี่ยุ้ยช่วยยกตัวอย่างนะครับการเอา GeoFit เนี่ยมา apply นะกับโครงการของเราเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
คือพี่ว่าอันที่ วันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่คน สนใจที่สุดดีกว่า
ครับ
ก็คือน่าจะเป็น GeoFit ด้านเกี่ยวกับการป้องกันภัยพิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งการป้องกันด้านที่เกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหว
อืม ครับ
นะคะจริงๆมันมีหลายอย่างมากแต่ถ้าแบ่งให้มันฟังง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะพี่ก็แบ่งเป็นสองอย่างคือ
อืม
Service ที่เราเตรียม
ครับ
นะคะกับอีกอันหนึ่งคือ Material หรือว่า อุปกรณ์ต่างๆหรือว่าสิ่งที่อยู่ในโครงการที่เราเตรียมดีกว่า อันแรกที่เป็น Service เนี่ยหมายความว่าเราต้องคิดก่อนว่าถ้าเกิดเกิดแผ่นดินไหวขึ้นปุ๊บเนี่ยนะเอาจริงๆคือพี่ป้องกันมันไม่ได้หรอก
อืม
พี่ทำได้แต่การที่ว่าเมื่อเกิดแล้วเนี่ยเรา take care มันด้วยความรวดเร็วยังไง
ครับ
take care มันได้ดียังไงถูกไหมคะเราก็เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดเรียนรู้จาก ฮันคิวด้วยอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องมีคล้ายๆ emergency manual ก่อนว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บเนี่ยต้องทำอะไรต้องทำต้องรีบทำอะไรบ้างหนึ่งถึงสิบอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็น
อืม
manual ขึ้นมา emergency manual ขึ้นมาซึ่งอันเนี้ยเราทำเสร็จละ
ครับ
จริงๆเปิดใช้ตั้งแต่ตอนที่แผ่นดินไหวไปได้แค่ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยเราก็
อ๋อ
ให้ทุกคนดาวน์โหลดละใช้ในนี้นะคะซึ่งอันเนี้ยเราก็ใช้พัฒนาไปกับร่วมกับ เซน เอ็กซ์ พี เอ็ม เซน เอ็กซ์ พี เอ็ม เนี่ยเป็นบริษัทลูกของบริษัทของ SENA ที่ดูแลนิติบุคคลอาคารชุด
ครับ
นะคะซึ่งจริงๆ body นี้แหละจะเป็น body ที่สำคัญมากในการต้อง take care ลูกบ้านเวลาเกิดอะไรขึ้นถูกไหมคะก็อันนี้ก็จะเป็นการนอกจากมีคู่มือให้ชัดแล้วเนี่ยก็มีการเรียนรู้โปรโตคอลต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ทำจบไปละ
อืม ครับ
นะคะอันที่สองเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับคล้ายๆอุปกรณ์และตัวโครงการเองที่ต้องเตรียมนะคะเราเรียกกันว่าเสนาแคร์ตรงนี้นะซึ่งเสนาแคร์เนี่ยจะมีเอาตัวอย่างง่ายๆเข้าใจง่ายๆเช่นกล่องเสนาแคร์ kit ในลิฟต์
อืม
คือตอนที่เราแผ่นดินไหวใช่แผ่นดินไหวเนี่ยคนติดลิฟต์
ในลิฟต์เหรอครับ อา
ใช่ไหมเออแล้วคนติดในลิฟต์ปุ๊บเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะเพราะบางทีเนี่ยลิฟต์กำลังใช้อยู่แล้วก็แผ่นดินไหวขึ้นมาถูกไหมคะ
ครับ แล้วมันก็แกว่ง
มันก็ <laughs> จริงด้วยคืออย่างในลิฟต์เนี่ยตอนนี้เราก็มีกล่องคล้ายๆเสนา
<laughs> เออ
Care Kit นะข้างในก็มีน้ำมีลูกอม
ครับ อือฮึ
มีทิชชู่อะไรเงี้ยนะให้อยู่ได้สักประมาณหลายๆชั่วโมงอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยจริงๆเราไม่เคยคิดถึงเนาะ
โอเคครับ ครับ
แต่ว่าคนที่แผ่นดินไหวเยอะๆอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาคิดถึงเพราะมันเกิดขึ้นกับเขาบ่อยใช่ไหมคะเราก็ปรับใช้อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆเลยนะแล้วก็ตัวอย่างที่เราเอามาใช้อีกก็คือเรื่องเกี่ยวกับพวก
อืม อื ม
emergency ทั้งหลายที่จริงๆแล้วต้องมีอุปกรณ์เพราะถ้าไม่มีอุปกรณ์ด้วยเนี่ยถึงแม้เราจะมีการวิธีการปฏิบัติที่ดีเนี่ยอุปกรณ์ไม่มีก็ช่วยไม่ได้อยู่ดีนะ
ครับ
อ่าอะไรเงี้ยอุปกรณ์ต่างๆเราก็จัดเตรียมไว้ให้ใช่ไหมคะซึ่งก็เป็นการ come up กับ list ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็เตรียมไว้ให้ซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่พาน้องกายไปเดินดูว่ามีอะไรบ้างใช่ใช่ใช่นี่ก็ตัวอย่างง่ายๆจ้ะ
โอเค อ๋อไปดูด้วยนะครับอา โอเค อ๋อ ที่ ที่ได้เอามา มาปรับใช้แล้วเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ใช่ใช่ ค่ะจริงๆพี่ก็ไม่ได้เอาจากเขามาทั้งดุ้นแล้วก็ใช้ทั้งดุ้นเนาะ
อือฮึ
พี่เอาของเขามาแล้วปรับใช้ในใน context เมืองไทย
โอเค
เราเอาของเขามาเสร็จปุ๊บเราก็มาเรียนรู้ว่าใน context เมืองไทยที่เกิดขึ้นเนี่ยเอาจากตัวอย่างเร็วๆนี้เลยที่เกิดขึ้นในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วเราจะได้เอาตรงนั้นมารวบรวมแล้วก็ปรับใช้นะคะหลังจากเราเราคิดว่านี่เป็นแกนสำคัญของเราแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆ develop ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะวันเหตุการณ์เกิดขึ้นผ่านไปเรามีโครงการไหนเจออะไรเราก็จะค่อยๆพัฒนาตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ คือเราก็เหมือนกับเราก็เรียนรู้กับมันด้วยเนาะ
ค่ะ
มันก็ เรามีประสบการณ์ร่วมไปแล้วกับเหตุการณ์นั้นนะก็เลย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ก็เลยสามารถที่จะหาวิธีการมา มาปรับใช้ แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับ
ค่ะ
ให้กับคนที่อยู่อาศัย
จริงๆมีอีกเรื่องนึงที่พี่รู้สึกว่าเป็นวิธีการเรียนรู้ที่ยากที่สุดนะ
ครับ
คืออย่างอื่นเนี่ยการที่เราเขาจะเขา come up มากับ list อะไรต่างๆนะเราไปเรียนรู้แล้วมาศึกษาปรับใช้อันนี้ไม่ยากมาก
อืม
แต่อันที่ยากที่สุดเนี่ยมันคือการพัฒนาวิธีการทำงานในเชิงคุณภาพให้ได้แบบเขา
ครับ
นะซึ่งอันเนี้ยมันก็ต้องมาดูว่าเขาทำอะไรบ้างใช่ไหมคะคุณภาพเขามี step ในการคิดเรื่องนี้ยังไงอะไรเงี้ยพี่ก็โชคดีมากๆเลยว่าหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยทางฮันคิวฮันชินเขาก็น่ารักมากนะก็อีเมลมาตั้งแต่วันแรกเลยนะ
อือฮึ ตั้งแต่วันที่เกิดแผ่นดินไหวเลย
ว่า ใช่ว่าเขาแบบ support เต็มที่นะมีอะไรบ้างที่เราอยากจะได้รับความร่วมมืออะไรเงี้ยพี่ก็เอาเลยเวลานั้นเนี่ยนะก็บอกว่าเออเนี่ยมันน่าจะเป็นเวลาที่สำคัญที่เราอยากจะ
อา ครับ
improve
อือฮึ
ในการเชิงเรื่องเกี่ยวกับ จี โอ five step of quality นะคะมีมีการทำ
ครับ
quality improvement ห้า step ซึ่งเขาก็ดีมากเขาจะส่งทีมเนี่ยมาทีมใหญ่เลยมาอบรมให้เรา
อือฮึ คือจะสอนตั้งแต่แบบ ตั้งแต่แบบ step แรกเลย อย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ใช่ของว่าเขาจะสอนวิธีเขาว่าสิ่งที่เขาทำที่ญี่ปุ่นเนี่ย
โอเค
five step of quality เขามีอะไรบ้างเขาพัฒนาการก่อสร้างยังไงอะไรเงี้ยจริงๆเขาก็ใช้เรานะเขาก็มีการเขาต้องจ้าง
อือฮึ
main contractor แต่เขาก็ต้องมีวิธีของเขาเอง as a Hankyu ในการที่จะทำ quality control เพื่อให้ได้เพื่อว่าไม่ว่าจ้างใครก็ตามเนี่ยต้องได้ quality ในเวอร์ชันที่เขาคิดว่าควรจะเป็น
อือฮึ
ใช่ไหมคะซึ่งอันเนี้ยพี่ว่าสำคัญสิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้ก็คือหนึ่งอะไรคือคำว่า level ของ quality ที่เขาเป็น
ครับ
อันที่สองคือ how to อันที่สองคือทำยังไงให้ได้ quality แบบนั้นอะไรเงี้ยก็โชคดีที่เป็นเป็น
อืม
partner ที่ดีทำด้วยกันเยอะแล้วก็เป็น
ครับ
partner ที่มีความจริงใจมากไม่ได้เขามีความตั้งใจดี ดีมากนะกายเขาไม่ได้คิดว่าจะไม่ได้คิดจะทำกำไรหาเงินในเมืองไทยแค่นั้น แต่เขาอยากจะพัฒนา
อ่า ครับ
พัฒนาที่อยู่อาศัย industry ของที่อยู่อาศัยในเมืองไทยเนี่ยให้ดีขึ้นด้วยผ่านผ่านการทำงานกับเรา
อือฮึ
ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มี area of improvement เนี่ยที่เกิดขึ้นได้เนี่ยเขาจะไม่เขาจะไม่เคยหวงเลยในการที่จะพัฒนานะซึ่งนี้เป็นอันที่พี่ appreciate มาก
ครับ คนรุ่นใหม่ๆ พอจะกู้บ้านจะกู้คอนโดก็สินเชื่อเขาก็ไม่ปล่อย เพราะธนาคารก็ไม่กล้ารับความเสี่ยงอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนเราธุรกิจเรากระทบเต็มๆ
ใช่ใช่
เราเรามีวิธีการในการปรับตัวกับสิ่งต่างๆ เหล่านี้ปัจจัยต่างๆ เหล่านี้ยังไงบ้างครับ
segment จริงๆที่เสนาจับเนี่ยเสนาเนี่ยโฟกัสอยู่ที่ mass market เพราะ mass market เนี่ยหมายถึงว่าตลาดประมาณกลางล่างเอาง่ายๆนะ
ครับ โอเค
ถ้าเกิดเป็นคอนโดเนี่ยก็คือต่ำล้านนี่เราทำมากที่สุดใน industry นะคะแล้วก็หนึ่งถึงสามล้านเราก็ทำมากสุดใน
ครับ อือฮึ
industry นะคะเราทำข้างบนด้วยสามถึงสิบล้านด้วยแต่ไม่เยอะเท่าข้างล่างนะบ้านก็เหมือนกันบ้านนี่เราทำทุกประเภทเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่เราทำห้าล้านดาวลงมานะคะ
อือฮึ ครับ
ข้างบนมีเหมือนกันแต่ไม่เยอะมาก
โอเค
ดังนั้นเราลองถ้าเกิดเรามองภาพนี้จะรู้สึกได้เลยว่า
โอ้โฮ กระทบ
จริงๆคนที่คนที่กู้ไม่ผ่านอย่างที่น้องกายพูดเนี่ย
กระทบ อะฮะ
ปกติก็ต้องเป็นกลางล่างซะเยอะถูกไหมอ่าดังนั้นเนี่ยมันก็กระทบพี่แบบว่า
<chuckles> โอเค เต็มๆอืม <chuckles> อือฮึ
เหมือนโดนหมัดน็อกตลอดเวลานะ คนคนที่อยู่อาศัยในกรุงเทพอ่าและปริมณฑลเนี่ยนะคะจริงรายได้เฉลี่ยของคนกรุงเทพเนี่ยสามหมื่นบวกลบเนี่ยนะเฉลี่ยนะ
ครับ
นะคือเฉลี่ยสามหมื่นบวกลบ downward ลงมา
อือฮึ
ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
นะคะแล้วขึ้นไปเนี่ยคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมีมีรายได้เฉลี่ย สามหมื่น บวกลบแล้วลงมานะคะอันนี้คือข้อแรกก่อนแล้วข้อสองที่จริงๆเราได้ยินคำพูดนี้กันอยู่บ่อยๆก็คือว่าหนี้ครัวเรือนนะคะอัตราหนี้ครัวเรือนของคนกรุงเทพแล้วก็ของประเทศไทยจริงๆสูงมากนะคะ
โอเค อืม
แต่มันไม่ได้ว่าสูงภายในปีนึงนะมันใช้เวลาค่อยๆไต่ที่เราไปดูในอดีตเนี่ยมันแบบหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบแล้วก็มาเก้าสิบกว่าใช่
ปัจจุบันเก้าสิบแล้วเออ
มันก็ใช้เวลามาระดับหนึ่งในการไต่ใช่ไหมคะว่าไปแล้วคือเราอาจจะมา มา urgently แก้ปัญหานี้ช้าไปนิดนึงด้วยซ้ำเพราะว่าเราปล่อยให้มันเก้าสิบเนี่ย
โอเค
มามาเป็นระยะแล้วการที่เรามี
อืม
fact ในแง่ macro แบบนี้เนี่ยแปลว่า คนเดินเข้ามาซื้อเราเนี่ย
อือฮึ
กายสมมติว่าร้อยคนเดินเข้ามาใน site สนใจเราเอาว่าสักสามสิบคนชอบเราพอในการตัดสินใจซื้อ
ครับ
นะคะในสามสิบคนที่ชอบเราพอตัดสินใจซื้อเนี่ยพี่ว่าในปัจจุบันเนี่ยจะมีสักยี่สิบสี่คน
ที่
ปฏิเสธที่แบงก์ปฏิเสธมากขนาดนั้นนะ
โอ้โฮ
มันสมมติว่ามีร้อยคนเนาะมีสามสิบคนเดินเข้ามาสามสิบคนชอบเราคือ
โอเคครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบเรานี่นี่อัตราปกติ
อือฮึ
เพราะทุกคนที่เดินเข้ามาชอบเราหมดไม่ได้หรอกเรื่องปกติอ่ะ
โอเค ครับ
คนที่เดินเข้ามาอย่างร้อยคนเนี่ยนะกายมันจะมีคนที่ เดี๋ยวนี้เช่าบ้านดีกว่าอะไรเงี้ยนะเข้ามาแล้วคุณพ่อคุณแม่บอกไม่เอาอ่ะยังไม่แน่ไม่ไม่แน่ใจเลยว่าจริงๆแล้วที่อยู่อาศัยตรงนี้เป็นที่อยู่อาศัยที่คุณจะอยู่นานไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อะฮะ
factor เหล่านี้เกิดขึ้นตลอดเวลานะคะดังนั้นคนที่คนที่สนใจซื้อก็มีกลุ่มหนึ่งจากการจากคนทั้งหมดที่ที่สนใจโครงการทั้งหมด
ครับ
เอาเอาเป็นว่าหลังจากที่เราได้คนที่ชอบเราขณะที่จองแล้ว
อือฮึ
จองทำสัญญาถ้าเป็นสมัยก่อนนะสามสิบคนนี้จะ turn เป็นทำสัญญาแล้วก็รับรู้รายได้ได้กู้แบงค์ได้ใช่ไหมคะแต่ในปัจจุบันเนี่ยสามคนสามสิบคนที่พี่พูดถึงเนี่ยจริงๆพี่ว่ากู้ผ่านสักประมาณ
ครับ
ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เก่งนะในปัจจุบันเพราะว่ากู้ไม่ผ่านมากถึง
อืออืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
โอ้โฮ ครับผม
แสดงว่าในในสามสิบคนที่มาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพี่ต้อง bye bye เขา
โอเค
และสามสิบคนถึง turn เป็นรายได้ถูกไหม
ครับ
ดังนั้นการทำยอดของบริษัทเนี่ยยากขึ้นเยอะในการ predict ยอดถูกไหมเพราะว่ามันเต็มไปด้วยการ
ครับ
reject เราไม่รู้หรอกว่าจะถูก reject ตอนเรารับจองเขาก็ไม่ได้คิดหรอกถูกไหมคะแต่ว่าเมื่อเรามาทำสัญญาแล้วไปกู้แบงก์แล้วถึงได้ถึงได้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยถูกปฏิเสธ
อือฮึ ครับ
ซึ่งปัจจุบันมันเยอะมากจริงๆอ่ะคราวนี้ถามว่าบริษัท developer แก้ปัญหายังไงจริงๆตอนแรกนี่นะถ้าเป็นแบบ logic แบบนักธุรกิจจริงๆนะพี่ว่าส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าในเมื่อตรงนี้มันเป็นตลาดที่ไม่น่าอยู่เราไปตลาดอื่นดีกว่า
อา ก็ไปตลาดที่เป็นหรูหราไปเลย
อ่ะ
อะไรงี้ใช่ไหม
ถูกต้องพี่ว่าเป็นเป็น basic instinct
งั้นขออนุญาตนะ ถ้า ถ้าสมมุติเราใช้วิธีการนั้น เราก็ทำได้เหมือนกัน ด้วยปัจจัยอะไรที่เรามี เราก็สามารถไปได้ใช่ไหมครับ?
พี่คิดว่านะเพราะว่าจริงๆมันก็เราเองก็ทำบ้านสิบล้านอยู่แล้วนะจะจะทำเป็นบ้านสิบห้าล้านพี่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างมากคือเราก็คิดว่าสามารถทำได้นะคะจริงๆเรามีคอนโดสิบ
อือฮึ โอเค อือฮึ
สิบล้านกับสิบห้าล้านอยู่บ้านอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นจะไต่ไปข้างบนกว่านั้นพี่ว่าก็เป็นเป็นวิสัยที่ทำได้
อือฮึ
แต่ทำแล้วชนะหรือเปล่าอีกเรื่องนึงอ่ะตอนแรกพี่ก็คิดอย่างนั้นนะเอาตรงนะแล้วพี่คิดในใจว่างั้นก็ต้อง
โอเค
shift ตัวเองไปเป็นไปอยู่ในตลาดที่ไม่โดน factor เรื่องกู้ไม่ผ่านเยอะๆ
อือฮึ
แล้วยังใช้ความสามารถในการที่เป็น developer ในการทำดังนั้น basic instinct และ
ครับ
quick instinct ที่สุดก็คือว่างั้นไปตรงนั้นก็คือไปบ้านแพงถูกไหมไปไปคอนโดแพงอะไรเงี้ยนะคะแต่หลังจากที่พี่ตัดสินใจไปสักแป๊บหนึ่งนะพี่คิดต่อนิดนึงว่าแต่ว่าจริงๆตลาดตลาดที่อยู่อาศัยเหมือนมันเหมือนพีระมิดนะ
อือฮึ ครับ
จริงๆตลาดรายได้คนก็คือพีระมิด
อืม
คนที่รายได้สูงๆก็จะมีน้อยลงใช่ไหมคะ
โอเค
รายได้สูงก็มีน้อยลงแสดงว่ากลุ่มคนที่จะซื้อบ้านหรูเนี่ยก็จะมีน้อยลงถูกไหมคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
player ที่เก่งอยู่แล้วก็มีอยู่แล้วในตลาดนั้นแล้วก็ตลาดนี้ก็แคบด้วยและคนส่วนใหญ่ที่ซื้อที่ซื้อบ้านในตลาดนี้เนี่ยจริงๆมีบ้านอยู่แล้วพี่แทบไม่เคยเจอใครซื้อบ้านสิบล้านโดยการที่อยู่
อืม โอเค
step in จากห้องเช่าอพาร์ตเมนต์มาซื้อบ้านสิบล้านเลยจริงๆต้องแบบอยู่อยู่บ้านอย่างอื่นมาก่อนถูกไหม
อะฮะ เออ โอเค
เช่นอยู่บ้านเดี่ยวมาก่อนแต่ว่าต้องการบ้านอยู่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยอยู่บ้านเดี่ยวอย่างเดียวต้องการคอนโดในเมืองอีกอันนึงอะไรเงี้ยเป็นต้น
ครับ โอเค อะฮะ อ๋อ เข้าไปอย่างงี้ก็เสี่ยงอีกเนาะแล้วจะเกิดปัญหา
ใช่เพราะว่า
Oversupply ตามมาอีกถูกไหม?
หรือไม่คือเขารอได้เพราะเขามีที่อยู่อาศัยอยู่แล้ว
โอเค ครับ
อ่ะคราวนี้พี่ก็เลยกลับมานั่งคิดใหม่ว่าจริงๆแล้วคนที่เข้ามาร้อยคนจริงๆชอบเราเนาะถึงได้เดินเข้ามาเดี๋ยวนี้ใครจะเสียเวลาเข้ามานะถ้าเขาไม่ชอบถูกปะ
อือฮึ ครับ ครับ
เออเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันดูทุกอย่างได้ตามมือถือ
ครับ
ดังนั้นเขาต้องชอบเราพอในการเดินเข้ามาร้อยนึงแล้วเขาต้องชอบเราหนักใช้ได้ถึงซื้อเราสามสิบ
อา อือฮึ
ถูกไหมในสามสิบจะต้องชอบเราหนักแล้ว
อือฮึ ครับ
ถึงยอมควักเงินจองถูกปะแล้วขณะเดียวกันสามสิบคนที่ชอบเราแล้วเนี่ยพี่ต้อง bye bye อีกยี่สิบกว่าคนเพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถกู้สินเชื่อแบงก์ได้
เออ ไม่ใช่เราที่ปฏิเสธเขาด้วยเนาะ
ถูกต้องคือธนาคารปฏิเสธเขาถูกไหม
<chuckles> ครับ
พี่ก็เลยนั่งคิดเรื่องนี้ว่าแทนที่เราจะหนีตลาดนี้นะไปตลาดอื่นเนี่ย พี่คิดใหม่ว่า พี่แก้ปัญหาตลาดนี้ได้ไหมดีกว่า
อืม
จริงๆพี่ชอบตลาดนี้เพราะพี่รู้สึกว่าพี่อยากอยากอยากทำบ้านที่แบบเป็นปัจจัยสี่จริงๆอ่ะ
ครับ
ของคนอะไรเงี้ยงั้นอันแรกที่พี่แก้พี่ก็เลยคิดว่าในเมื่อถ้าเกิดเขา กู้แบงค์ไม่ได้เนี่ย
อืม
เราลองคิดใหม่ดีว่าทำไมถึงกู้แบงค์ไม่ได้งั้นพี่ก็เลยเริ่มคิดว่าแทนที่เราจะ bye bye เขาไปนะแล้วก็วน loop นี้ใหม่เนี่ย พี่เอาเขามาอยู่กับพี่เลยได้ไหมอ่ะ
หมายถึงว่าเอาเข้ามาอยู่กับเราเลยแต่ว่าเรา
ใช่
เราไม่ใช่สถาบันการเงิน งี้ เราทำไงเราทำไงดี?
อ่าแต่เราเราเราทำเป็นคล้ายๆไฮบริดสถาบันการเงินได้ไหมพี่คิดเองนะ
อา ๆ ครับ ๆ
แล้วพี่ก็ถามตัวเองว่าจริงๆปัญหาที่เราเจอเนี่ยที่มาของปัญหาเนี่ยมันเหมือนกับ คนมีหนี้ครัวเรือนเยอะถูกไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ที่มาของปัญหาที่จะก่อให้เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันคือกู้ไม่ผ่านเนี่ยนะ
ครับ
มันเกิดได้อีกอย่างหนึ่งคือราคาบ้านขึ้นสูงแต่รายได้คนขึ้นสูงไม่ทัน
อา โอเค
แสดงว่าถึงแม้ว่าประเทศอื่นที่ไม่ได้มีปัญหาหนี้ครัวเรือนเยอะแต่ถ้าเกิดราคาบ้านเขาขึ้นสูงไวมากแต่รายได้คนขึ้นไวไม่ทันเช่นพวกเมืองใหญ่ๆนิวยอร์กแบบลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาทำไง
อือฮึ ครับ อืม
ถูกปะพี่คิดในใจแล้วเขาทำไงกันแล้วเขาซื้อบ้านกันยังไงอ่ะอ่ะพี่ก็เลยเริ่มศึกษาต่างประเทศว่าประเทศอื่นเนี่ยเขามี solution อะไรที่เราไม่มีไหม
ครับ
พี่ก็เลยเจอคำว่า rent to own rent to own คือเช่าเพื่อที่จะซื้อ จริงๆวิธีการก็คือว่าเช่าก่อน แล้วก็ถ้าพูดภาษาง่ายๆคือว่าเอาเงินค่าเช่าตัดเงินต้นเพื่อให้เงินต้นมันลดลง
อืม
นะคะ แล้วเวลาคุณจะเป็นเจ้าของเนี่ยคุณก็ได้คุณก็จะได้มีภาระน้อยลง
ครับ
ได้แต่ละประเทศเนี่ยมี rent to own ที่ต่างกัน คนละนิดคนละหน่อยแต่พี่เอาเวอร์ชันนั้นน่ะมาปรับใช้ของเราต่อทุกคนที่จะเข้า
โอเค
rent to own กับบริษัทเนี่ยแสดงว่าพี่กำลังมองว่าสมมติน้องกายมาแล้วสมมติพี่ขออนุญาตพูดไม่เพราะคือน้องกายถูกแบงก์ปฏิเสธอ่ะ
ครับ ได้เลย อาครับ
แต่พี่มองพี่พี่ให้คนวิเคราะห์กายแล้วปรากฏว่ากายเนี่ยสามารถกู้แบงก์ได้ภายในสามปีแน่ๆเลยถ้ากายเนี่ยไม่ไม่ไปก่อหนี้เพิ่มนะอ่ะถ้ารายได้กายเท่าเดิมนะ
<laughs> ครับ
อ่าพี่ก็บอกว่าเอ๊ะถ้ากายเอ่อมาจ่ายเงินกับพี่เป็นค่าเช่ารายเดือนนะแล้วพี่หักเงินต้นให้กับจากเงินค่าเช่ารายเดือนที่เกิดเนี่ย
อืม
ภายในสามปีกายกายกู้แบงก์ได้นี่ ถ้าอย่างนั้นพี่ก็บอกว่างั้นกายมาเช่าพี่เช่ากับพี่ดีกว่า
อา ครับ
อ่าเช่ากับพี่จ่ายเงินค่าเช่าให้พี่
อืม
เวลาจ่ายกายจ่ายเงินค่าเช่าให้พี่เนี่ยเงินต้นกายก็ค่อยๆลดถูกไหมคะเพราะเงินค่าเช่าที่กายจ่ายเนี่ยมันจะไปหักเงินต้นของราคาซื้อขายบ้าน
โอเค ครับ
นะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยพี่ก็มีโอกาสในการได้ประคบประหงมเราด้วยว่าอย่าก่อหนี้เพิ่มนะกายอ่าแล้วก็ดูประวัติให้ด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อา <chuckles> คอย อามาเป็นคุณแม่คน คอย คอยเตือน <laughs>
ใช่ใช่ใช่ ดังนั้นเนี่ยพี่ก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นเราทำเวอร์ชัน rent to own ของเราขึ้นมาดีกว่า
ครับ
แสดงว่าในแง่บริษัทนะมันจะเหมือนจะน้องกายเนี่ยมาเช่าพี่ก่อน
อือฮึ
เหมือนคล้ายๆเช่าอพาร์ตเมนต์ก่อนสามปี
ครับ
ภายในสามปีเนี่ยพี่มองแล้วว่ากาย convert ได้ไปเป็น
อืม
ซื้อบ้านธรรมดา ดังนั้นพี่ก็เลยทำเวอร์ชันนี้ขึ้นมาเราเรียกภาษาไทย name เราว่า Live Next Living in the next generation เรียก Live Next นะ
โอเค
แล้วก็ภาษาไทยเราใช้คำว่าเช่าออมบ้าน
เช่าออมบ้าน
ใช่ เพราะมันเหมือนเช่าแล้วออมออมเงินค่าออมเงินค่าเช่ามาหักราคาบ้าน
ครับ
นะคะ แต่จริงๆข้างในไส้เรามีทำอะไรเยอะเลย เพราะว่าหนึ่งอันดับแรกเนี่ยที่รับคนไม่ได้ แต่ทุกคนที่เข้ามาแล้วแบงก์ปฏิเสธ พี่จะเริ่มวิเคราะห์
อือฮึ
พี่วิเคราะห์โดยใคร พี่ไม่ได้วิเคราะห์โดยพนักงาน SENA นะ ภายใน SENA เนี่ยเรามีสถาบันการเงินภายในของเรา ชื่อบริษัทเงินสดใจดี
โอเคครับ
แล้วก็บริษัทเงินสดใจดีเนี่ยเป็นสถาบันการเงินที่ขึ้นตรงกับแบงก์ชาติ ขอ license จากแบงก์ชาติมานะ
โอเค ครับ
อ่ะพี่เช็คเครดิตบูโรเองได้
อือฮึ
แล้วข้างในเนี่ยพี่ก็เอาเอา banker มานั่ง สี่ห้า คนทำหน้าที่เดียวเลย คือวิเคราะห์ วิเคราะห์ว่าคนนี้ภายใน สาม ปีจะกู้แบงก์ได้ไหม
โอเค
ถ้ากับคนนี้ภายใน สาม ปีกู้แบงก์ได้มาอยู่กับพี่ก่อน
ครับ
ดังนั้นแทนที่เขาจะกลับไปจ่ายเงินค่าเช่าอพาร์ตเมนต์แล้วเงินค่าเช่าก็หายไปเลยถูกไหม
อือฮึ
สู้วันนี้น้องกายเข้ามาอยู่บ้านที่น้องกายเลือกเลยดีกว่าแสดงน้องกายได้อยู่บ้านแล้วทันที
ครับ
คือเราจะทำให้ให้กายรู้สึกกายเหมือนเป็นเจ้าของห้องเลย เพราะกายได้อยู่ห้องนั้นเลยนะ
โอเค
กายได้ได้ห้องที่ตัวเองเลือกเลยตั้งแต่แรก
ครับ
แล้วห้องที่กายอยู่เนี่ยเวลากายจ่ายค่าเช่ากับพี่ มันก็หักราคาขายไปเรื่อยๆ
อือฮึอ๋อ
นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น solution หนึ่งที่เราทำมาเพื่อแก้ปัญหานี้เลย
อะฮะ แล้วมี มีสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ผ่านพอ พอบอกได้ไหมครับว่า
ได้ได้ก็เอาสักประมาณครึ่งหนึ่ง
คือ อ๋อ ครึ่ง ๆเลยเนาะ
คือ สิ่งที่พี่ไม่อยากทำที่สุดนะ
ครับ
คือคือให้ลูกค้าเป็นหนี้เสียกับพี่ อันนี้ไม่อยากที่สุด
อา
ดังนั้นเราก็เลยต้องมองให้ดีว่าภายใน สาม ปีเนี่ยลูกค้าสามารถ exit ไปกู้แบงค์ได้หรือเปล่าถูกไหมคะก็คือคำว่า
ครับ
rent to own นั่นเอง คือเช่ากับเราภายใน within สาม ปี
อืม
ซึ่งจริงๆ บางคนเนี่ย ห้าหกเดือนก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ไปสามารถโอนเป็นเจ้าของห้องได้ค่ะ
อืม ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่สิ่งที่เราทำเพื่อแก้ปัญหา sector นี้
นานหรือยังอะครับ
ปีกว่า
LivNex อ๋อ ปีกว่า
ทำมาพัน unit ละ
โอ้
ค่ะ ก็ซึ่งซึ่งเราไม่จบแค่นี้นะ
ครับ
คือเพื่อจะการันตีส่วนหนึ่งเลยว่าน้องคนนี้น้องคนไหนก็แล้วแต่ที่มาเข้า
อือฮึ
LivNex เนี่ยจะสามารถกู้แบงค์ได้เนี่ยเงินที่น้องกายผ่อนเนี่ยพี่จะให้ไอ้ผ่อนค่าเช่าบ้านเนี่ยแทนที่จะผ่อนผ่านพี่ธรรมดานะพี่ให้ผ่อนผ่านโรงเรียนการเงินของธนาคารอาคารสงเคราะห์
ครับ อืม ครับ
เพื่ออะไร เพื่อให้ธนาคารอาคารสงเคราะห์เห็นเห็น credit forming ของเราอุ้ยว่าเราจ่ายเงินตรงใช่ไหมคะเพื่อเป็นการ semi guarantee เลยว่าจริงๆหลัง
ในอนาคต
ว่าในอนาคตจะกู้แบงก์ธอสได้
โอเค
ซึ่งอันนี้ทำทำอยู่แล้วแบบนี้เลยนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสำหรับพี่มันไม่ใช่แค่การขายบ้าน
อืม
มันคือการพ่วงการคล้ายๆ การจัดการเรื่องสินเชื่อเข้าไปด้วย การจัดการเรื่องการเงินเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่อันนี้ทั้งหมดทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยความยากของเรื่องนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่การทำ Product นี้ให้เรา แต่ความยากของเรื่องนี้ในแง่ธุรกิจนะนะต้องอยู่ที่เราเนี่ยต้องจัดการ
อือฮึ
Capital Budgeting ของบริษัทให้ได้เพราะปกติโมเดลบริษัทคือซื้อที่มาทำคอนโดเสร็จแล้วขาย
โอเค ขายอา
ได้เงินทั้งก้อนใช่ไหมคะ
ครับ
แต่อยู่เราเป็นค่าเช่าแทน แล้วก็ไม่แน่ด้วยว่าทุกคนต้องโอนได้ ดังนั้นไอ้ความยากของตรงนี้คือว่าเราต้องมาจัดการเรื่อง financing investing ของบริษัท คล้ายๆเรื่อง ดี อี ratio เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ
ให้มัน conform กับ business model อันนี้ที่เกิดได้
อือฮึ
นะคะ ซึ่งนี้ก็ทำไปละทำไปปีกว่าละ
ครับ
ซึ่งก็ แล้วก็มีลูกค้าที่ exit ได้ประมาณสักเจ็ดสิบรายละคำว่า exit หมายถึงกู้ได้
อ๋อ อุ๊ย
ซึ่งซึ่งแบบ
ก็ถือว่า so far so good นะใช่ไหม
ใช่ซึ่งแบบว่าพวกพี่นี่ภูมิใจมากนะ
ปีกว่า ครับ
ภูมิใจกันเองเล็กๆอยู่ในทีมเนี่ยว่าเนี่ยเจ็ดสิบคนเนี้ยปกติเนี่ยต้อง
ๆ ครับ
bye bye
อะฮะ
แล้วก็จะเต็มไปด้วยความรู้สึกเศร้าว่ากู้ไม่ผ่านใช่ไหม
อา
แต่แค่ตัดสินใจมาอยู่ในห้องที่เขาอยากได้อยู่แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็มาผ่อนกับเราซึ่งถูกกว่าผ่อนแบงค์เนี่ยภายในประมาณปีนึงไม่ถึงเลยเนี่ยมีเจ็ดสิบคนที่สามารถไปกู้แบงค์ตามความคิดที่เขาอยากได้ล่ะ
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นความภูมิใจเล็กๆของเราเนาะ
โอ้ แต่ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มาก ผม ผมได้ยินแล้วผมรู้สึกใหม่มากสำหรับอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย
ใช่ก็มีเราทำอยู่คนเดียวนี่แหละพี่ว่าจริงๆจังๆ
ปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้น
คือพี่คิดว่าการที่คอนโดปล่อยเช่าและผ่อนตรง developer เนี่ยมีอยู่เรื่อยๆคือ developer เวลาห้องเหลือเยอะๆบางทีก็จะรู้สึกว่างั้นก็ผ่อนตรงเขาก็ได้
อา ครับ
แต่พี่ไม่ได้ไม่ได้ทำแบบแก้ปัญหาทีละจุดนะพี่ทำเป็นเป็น paradigm เลยอะคือเหมือนกับว่าพี่มีสถาบันการเงิน
อะฮะ
list ขึ้นกับแบงก์ชาติแล้วสถาบันการเงินอันนี้เช็คเครดิตบูโรได้ตรงพี่มี
ครับ
credit advice พี่มีทีมติดต่อทุกสามเดือนพี่มีคุยกับเขาทุกสามเดือนว่าอย่าไปก่อหนี้เพิ่มนะอะไรเงี้ยคือสำหรับพี่มันไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาให้ตัวเองนะ
อือฮึ
พี่ว่าอันนี้คือการการแก้ปัญหาของสิ่งที่เราเจอในสังคมไทยดีกว่า
ครับ
เพราะว่าพี่เนี่ยไม่รู้สึกว่าพี่ไม่รู้พี่จะรอใครแก้พี่มักจะคิดว่าพี่ไม่รู้หรอกว่าใครจะแก้อะไรพี่รู้แต่ว่าภายใต้
อือฮึ
existing ของสังคมในวันนี้มันมีอย่างนี้อยู่อ่ะมันมีหนี้ครัวเรือนแปดเก้าสิบอ่ะแล้วรายได้คนก็ไม่ค่อยเพิ่ม
ครับ ครับ
พี่ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน product ที่เราภูมิใจ
อันนี้คือแค่ Live Next นะ แล้วก็อีกอันนึงคือ
อ่า
Rent Next
ใช่ ใช่
Rent Next นี่มันต่างจากอันแรกยังไงครับ
Rent Next เนี่ยมันสำหรับคนที่ยังไม่ได้อยากเป็นเจ้าของบ้าน Live Next เนี่ยน้องกายอยากเป็นเจ้าของบ้านแล้วเนาะน้องกายกู้แบงค์ไม่ได้พี่ให้
อ๋อ ครับ
solution ใช่ไหมคะแต่ Rent Next เนี่ยคือเดินเข้ามาแล้วไม่อยากเป็นเจ้าของบ้านละ
อือฮึ
ถ้าพูดไปแล้วก็คือ definition ของ generation rent นั่นเอง
ครับ
ในแง่พี่เนี่ยถึงแม้พี่จะขายสินค้าที่เรียกที่อยู่อาศัยนะแต่พี่ก็ไม่เชียร์นะกับคนที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองอยากจะได้ location นี้
อือฮึ
คือบ้านเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ใหญ่อะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ใช่เปลี่ยนมือกันง่ายง่ายมากใช่ไหมคะสำหรับน้องๆที่แบบเป็น first jobber บ้านนี่มัน sensitive ที่ location มาก และ location มีผลกับการเดินทางกรุงเทพเนี่ยค่าเดินทางแพง
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้คิดว่าอันนี้คือ location ที่เราอยากอยู่จริงๆเนี่ยพี่ก็แนะนำให้เช่าก่อนจริงๆนะ
ครับ
คือเงินค่าเช่าทุกอันเนี่ยพี่ก็จะให้จ่ายผ่านโรงเรียนธอสเหมือนกัน
อือฮึ
เพราะพี่ต้องการให้เกิด credit forming
โอเค
พี่ชอบพูดงี้ว่าน้องๆที่เช่าผ่านเรานะก็จะได้เครดิตจากธอสไปใช่ไหม
ครับ อือฮึ
ว่าเนี่ยสมมติว่าผ่อนเดือนละ ห้าพัน สมมตินะก็จะเห็นว่าเงินเงินผ่อนเนี่ยสมมติผ่อนตรงมาหนึ่งปีเนี่ยก็จะเห็นเครดิตอันนี้ผ่านโรงเรียนธอส
ครับ
ดังนั้นก็แสดงว่าเวลาเอาไปกู้แบงก์หรือไปทำที่อื่นเนี่ยก็จะมีเครดิตอันนี้เป็น credit forming ที่เอาไปใช้กับที่อื่นได้แทนที่จะไปผ่อนอพาร์ตเมนต์หรือผ่อนอะไรปกติซึ่งมันไม่เคยมันไม่เห็น
อือฮึ ครับ
ใช่ไหมคะพี่ว่าอันนี้ก็เป็นคล้ายๆ social benefit อันนึงพี่รู้สึกว่าไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราในแง่เอกชนเนี่ยสามารถทำแล้วมัน มันเพิ่ม benefit หรือว่าช่วยแก้ปัญหาสังคมได้บ้าง ไม่ว่าจะเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็อยากทำเนาะเออก็อันนี้ก็เป็นโมเดล
อือฮึ อือฮึ
RentNex ที่เพิ่งทำออกมา
อ๋ออนาคตก็อาจจะเปลี่ยนใจอยากจะเป็นเจ้าของบ้านก็ได้ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
คือคนเรามันก็เปลี่ยนใจได้ตลอดเนาะ
แล้วถ้าเกิดจะเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย ผ่าน RentNex แล้วจะง่ายมาก
อือฮึ
เพราะว่าเพราะว่าคุณมีประวัติทุกอย่างเลย
อา
ถูกปะมีมีประวัติทุกสิ่งอย่างแล้วจะกู้ง่ายมาก
ครับ โอเค
จะกู้ง่ายกว่าอยู่อย่างอื่นเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
แต่อีกส่วนหนึ่งคือ sentiment อะเนาะหมายถึงว่า
อืม
เอ่อความรู้สึกในการที่พอเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วมีความผูกพันกับที่ที่เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแล้วจะรู้สึกอยากอยู่ตรงเนี้ยตลอดไปอะ
อืมอืม ใช่
เขาก็อาจจะเปลี่ยนใจอยากจะ ผ่อนอยากจะเนี่ยซื้อผ่อนมา
ใช่พี่ใช่
เป็นเจ้าของเองในอนาคต
คือจริงๆบางคนแบบกระโดดจาก Rent RentNex มาอยู่ LivNex ก็มี
ครับ
มาอยู่มาอยู่ LivNex เพราะว่ายังกู้ไม่ได้แต่ชอบแล้วอยากจะเป็นเจ้าของบ้านละอยากเอาค่าเช่าหักเงินต้นละก็ได้ก็เปลี่ยนจาก
ๆอือฮึ
RentNex มาอยู่ LivNex อะไรเงี้ย
โอเคสนุกมากๆครับฟังแบบ <chuckles> เพลินมากๆเลยครับการอธิบายอะไรทุกอย่างแล้วก็เนี่ยเรื่อง
ขอบคุณมากค่ะ
project โครงการอะไรมันมีความมีความน่าสนใจ
ค่ะ
มากๆเลยแล้วก็มันไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจอย่างเดียวนะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้สังคมด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ประทับใจ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มากๆขอบคุณพี่ยุ้ยมากนะวันนี้ที่มาคุยกับ
ขอบคุณค่ะน้องชัย
On the Rise ของ Thairath Money นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ